ฮัลโหลครับผม สวัสดีครับพี่แดงครับ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับ งวดที่ผ่านมา รวยกันไหม
งวดที่ผ่านมากินแห้ว
กินแห้วใช่ไหมเอ้าทำไมถึงกินแห้วให้ตรงๆขนาดนี้ทำไมบอกว่ากินแห้วล่ะพี่ อืม
เพราะว่า เขาไม่รับ
เขาไม่รับ
เขาเล่นไม่ได้เขาบอกเต็มเขาเต็ม
โอ้ เต็ม แน่เจ้ามือป๊อตอีกแล้ว
เขาเต็มก็เลย อันนี้เอ่อผมบอกก่อนนะว่าไอ้เลขอ่ะตัวเนี้ยที่ผมแยกเนี่ยคือเฉพาะข้างล่างนะ
<laughs> ครับ
ไม่ต้องไปกังวลว่าเออมันจะมาข้างบนไหมอะไรไม่ต้องกังวลเลย ผมแยกล่างแยกบนเลย
อืม ล่างก็คือล่างบนก็คือบนใช่ไหมครับ
ใช่
อือฮึครับผม
แต่ว่า คือต้องกลับตัวเอา
อืม
กลับเฉพาะข้างล่างเนี้ยข้างบนก็ส่วนเฉพาะข้างบน
อ่า
ไม่ไม่ใช่ไปล่างไปบนนะไม่ใช่นะ
ครับ ครับ
อ่าผมบอกก่อน เพราะว่าเลขอ่ะก็คือบางครั้งผมจับไม่ อันเนี้ยต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะจับให้
อือฮึ
เป็นชุดเต็ม
ครับ
ชุดที่เต็มอ่ะของผมอ่ะก็คือ มันจะมีเก้าชุด ทั้งหมด มีเก้าชุดนะ
ครับ เก้าชุดงวด
อ่ะ
งวดนี้งวดวันที่สิบสามสิบเอ็ดสามสิบ
วันที่สามเอ็ดกรกฎาคมนี้ก็คือจับเป็นชุดเต็มเก้าชุด
กรกฎาคม ครับ อือฮึมีตัวไหนบ้างครับพี่แดง
แต่ว่า
อ่า
อ่าผมก็
ให้พี่แดงพูดก่อน ครับผม
นะ
อธิบายมาก่อนครับ พี่แดงพูดเลยครับ
อ่ามี มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีสองหก สองเจ็ดสองแปด
อ่า
แล้วก็สามหกสามเจ็ดสามแปด
ครับ
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
อือฮึ
แค่นี้
แค่นี้ ผมเขียนไม่ทันนะพี่แดง เอาช้าๆนะ เอาช้าๆใหม่ เริ่มเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอก่อนแป๊บนึง ขึ้นหน้าจอมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สามเอ็ดกรกฎานะ
ครับผม
แล้วถ้าใคร ใครชอบตรงไหนก็ ลองไปเล่นดู
อ่า
นะ
โอเคครับผม
ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไป
งวดวันที่งวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมล่างใช่ไหมพี่แดง อ่ะพี่แดงนี่ฟัน
ข้างล่างอย่างเดียวข้างล่างอย่างเดียว
อ่าล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเขียนก็คือมีตัวไหนบ้างครับ พี่แดงเน้น ถ้าเลขวิ่ง เน้น เน้นมา มีมีตัวไหนบ้างครับ
ไม่ใช่ มีเลขสามตัว มีเลขสามตัวมีหกเจ็ดแปด
อืมหกเจ็ดแปดให้ คือให้พี่แดงให้สามตัวเลยใช่ไหมพี่แดง
ไม่ใช่เลขอันนี้มันเป็นเลขเด่นสามตัวที่จะไปประกบคู่
ครับ
นะ เลขที่เหมือนงวดที่แล้วที่ผมให้สองสามสี่นั่นแหละแอด
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีจับ คู่จับคู่ไว้เก้าชุด
เอาจับคู่ตัวไหนครับ
สองหกสองเจ็ดสองแปด
สองหก ใจเย็นนะครับสองหกสองเจ็ดสองแปดนะผมเขียนด้วยนะครับใจเย็น สองหก
นะ
สองเจ็ดเนาะ สองแปด มีสองอ่ะอ่าตัวไหนอีก
สามหก
สาม
สามเจ็ดสามแปด
อ๋อ สามหก สามเจ็ด และสามแปด
สามแปด
สองสี่หกหกตัวพี่แดง
แล้วก็มีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดเยอะนะเนี่ย
อ่ะ
สี่หก
เก้าตัวเก้าชุดเก้าชุด
สี่เจ็ด
นี่คือชุดเต็ม
สี่แปดอันนี้คือชุดเต็มของพี่แดง
เก้าชุด
เก้าชุดปกติเนี่ยก็ให้
นะ แล้วใครมี ใครชอบใครมีเลขในใจหรือมีสูตรของตัวเอง ลองดูเอามาจับกับใส่กับเลขสามตัวเนี่ย
ครับ
ที่ผมให้ให้เนี่ยที่บอกอ่ะคือหกเจ็ดแปดเนี่ย
อือฮึ หกเจ็ดแปด
นะ หกเจ็ดแปดนี่จะมาอยู่ตัวหนึ่ง
พี่แดงผม
ก็เหมือนงวดที่แล้วแหละสองสามสี่อ่ะ
คือ นี่แหละคือสามตัวเนี่ยมันเยอะไปพี่ โดยหลักโดยหลักแล้วเนี่ยโดยหลักเนี่ย ให้ไม่เกินสองตัวถ้าใครให้สามตัวไม่มีใครชอบผมคนหนึ่งนะ ให้เยอะๆไม่ได้
เออ
อืมเอาตัวเน้นๆมาเลยอย่างนี้เอาตัดออกได้ไหมพี่แดงให้พี่แดงตัดออกแบบนี้ผมรู้แหละพี่แดงไม่รู้หรอกว่าหวยจะออกตัวไหนแต่ว่าสูตรมันมาสามตัวนี้แต่ว่า
ไม่ใช่อันนี้เลข
ให้พี่แดงเก่งอ่ะไอตัวเนี้ยมันเคยคือมันต้องมีสูตรของพี่แดงอยู่แล้วว่าไอตัวไหนเนี่ยควรตัดมันมีตัวเลขตัวดับตัวไหนอย่างนี้ อืม ใช่ไหมพี่แดง
อืม เอาอย่างนั้น
นะ
อย่างนั้นตัดเจ็ดออก
อ่าตัดเจ็ดออกนะ ชัวเลยเหลืออยู่สองตัวแล้วอ่ามันจะได้แบบกระชับหน่อยสำหรับคนงบงบน้อยไง
อืม
อ่าสำหรับคนงบน้อย มีตัวไหนบ้างครับทีนี้ถ้าเราตัดเจ็ดออก อ่า
ก็เหลือหกกับแปดไง
เหลือหกกับแปดถ้าเหลือหกกับแปดก็มีตัวไหนบ้างทีนี้ อ่าที่ให้มาทั้งหมดเก้าชุดเก้าชุดนี่พี่แดงลองกระชับมา อีกนิดหนึ่งได้ไหมสักสามสี่ตัวอย่างนี้เอาเอากระชับ
เอ้า
มา
ในเมื่อผมตัดเจ็ดออกผมก็ก็ตัดแถวเจ็ดออกดิ
แถวแถว
แอด
เจ็ดออกเลยอย่างนี้นี่อย่างนี้ตัดออกเลยใช่ไหม
อ่าเจ็ดเลย
อ่านี่ไม่เอานะอ่าไม่เอานี่
ไปสองสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด
อ่าสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดออกก็เหลืออยู่เท่ากับหกชุดหกคู่โอ้โห
แต่เนี่ย อ่า
ไหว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 
ใช่
อ่า
เพราะว่าที่ผมให้อย่างเงี้ยเพราะว่าคือให้ เอฟ ซี เขาดูว่าชุดเต็มผมจับไว้เก้าชุดอย่างนี้
อ๋อ
แล้ว แล้วเนี่ยอย่างกรณีนะที่ที่เลขสามตัวเนี่ยคือบางที อย่างกรณีงวดที่แล้วยกตัวอย่าง
ครับ
ผมให้สามสี่ถ้าเขาถ้าเกิดเขาชอบหกเนี่ยแอด
ครับ
เขามีหกใจเนี่ย เขามาจับ จับประกบกับเลขสามตัวเนี่ยเขาถูกเลยนะ
อ่า ใช่ไหม
อ่ะก็คือหกสองหกสามหกสี่แค่สามชุดเองนะ
ครับ
อ่ะ คือนี่แหละเลขสามตัวที่ผมบอกให้ให้ไปประกบอันนี้ไม่ใช่ เลขตัวนี้ไม่ใช่ว่าผมให้ไปวิ่งนะ
อ่า ครับ
จะวิ่งก็ได้แต่ว่าถ้าคนจะวิ่งอ่ะคนคือออกกำลังกายเนี่ย
อืม
ก็คือ ส่วนมากเขาจะเลือกแค่ตัวเดียว
อืม ใช่ใช่ไม่เกินสองตัวเนาะมันมีมันมีอยู่
นะ
แต่ว่าล่างล่างสองตัวก็โอเคนะ ใช่ไหมล่างสองตัวบนสองตัวอย่างนี้ ขาดทุนไหมล่ะผมก็
ไม่ใช่อันนี้ ข้างล่างสองตัวเนี่ยถือว่าน้อยนะ
อือฮึ
บางคนให้สองตัวบอกไปไปบนล่างอ่ะ
ครับ
เท่าไหร่ล่ะอ่ะ
เออ อันนี้ล่างล่างอย่างเดียวเลย
อันนี้ผม ของผมที่เฉพาะข้างล่างอย่างเดียว
อ่า เฉพาะล่างอย่างเดียวเลย
อืม
ไม่ต้องไปบนนะ ชุดนี้ไม่ต้องไปบนนะครับ
อ่า
อือฮึ เอาสรุปก็คือ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะไปธุระด้วย เลขพี่แดงงวดงวดวันที่
จ้า
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับจำเพาะเจาะจงคือเลขล่างเท่านั้น ไม่ต้องไปบนนะครับ ที่เห็นก็คือ เก้า ชุดของพี่แดงให้มา นี่คือสูตรตัวเต็ม นี่คือสูตรตัวเต็มของพี่แดงนะครับ พี่แดงไม่รู้นะครับว่าหวยจะออกอะไร ไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมาด่ามากกันนะครับ ให้มาเป็นแนวทางเฉยๆ
จ้า
ในส่วนของ
เป็นแนวทางคือว่า
ในส่วนของในส่วนของเลขในกลุ่มของเก้าชุดนี้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ในชุด เก้า ชุดนี้นะครับ ซึ่งพี่แดงก็ตัด ถ้าตัดก็คือจะตัดออกให้เหลือ หก ชุด ก็คือตัดเลขเจ็ดออกเป็นตัวรองแต่ถ้าใครชอบ
เอาอย่างนี้
แต่ถ้าใครชอบเลขเจ็ดก็เอาไว้ได้ คือสรุปง่ายๆคือในเก้าชุดนี้นะครับ ท่าน ที่ชมหรืออยากจะเอาตัวไหนก็เลือกเอา ให้ผมให้อย่างเงี้ยพูดง่ายๆว่าให้เลือกเอาดีกว่า ไปตัดเอาเอง นะฮะแต่พี่แดงตัดออกให้เรียบร้อยคือหลักเจ็ดเนี่ยตัดออกมาได้เป็นตัวรอง
ที่ผมตัด
นะ
ที่ที่ผมตัดเจ็ดเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะว่า เจ็ดเนี่ย โอกาสน้อย
โอกาสน้อยกว่าติดเจ็ด
ใช่
อืม
ใช่
ครับ
เนี่ยอย่างกรณีเนี่ยเหลือหกแถวเนี่ยอย่างสองหกเนี่ย
อืม
มันออกไปแล้วใครจะตัดก็ได้
อันนี้สองหกไงไหม
มันก็เท่ากับเหลือแค่ห้าชุดเอง
อ่าสองหกนี่ออกไปแล้ว
มันก็เหลือแค่ห้าชุดเอง
อ่าสองหกออกไปแล้ว
อืม
ก็เหลือแค่ห้าชุด
อ่ะ
อืมก็เหลือแค่ห้าชุดแต่สำหรับใครที่มีเลขเด่น ไม่ว่าจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบ ล่างนะจำเพาะนะล่างก็จับเอามาจับคู่เลขพี่แดงก็ได้ นะใครชอบสอง สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดประมาณนี้ ไปกลับเอานะไปกลับเอาเองแต่ถ้าใครเลข เลขสามมั่นใจว่างวดนี้สามมาแน่นอนล่างก็ลองสาม หก สาม เจ็ด สาม แปดดู อ่ะไม่มี แบบนี้เนาะโอเค นะครับ เลขของพี่แดงนะครับ ตามนั้นนะพี่แดงเนาะ
ใช่แต่ถ้างวดที่แล้วอ่ะถ้าผมจับแบบเนี้ยนะมันถูกนะมันจะมีหกสองนะ
อ่า ครับ
อ่า มันมีตอนนี้ผมก็คือไปตัดสองออกไง
อืม
ก็เหลือแค่เหลือสามกับสี่
ครับ
แต่แต่ไอ้ตัวผมอ่ะผมเก่งสามอยู่
อืม
อืม